เลิกงานมาวันนี้ก็นึกอยากจะกินกะเพรากุ้งนะคะ อันดับแรกก็ดาวไข่ก่อนเลย ของแฟนสองฟองของเราฟองหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมมาตำใส่ผงชูรสด้วยนะคะ มันจะได้ตำง่ายๆ ก็คือเอาแบบว่าเผ็ดๆไปเลยนะ กะเพรามันถึงจะอร่อย แล้วก็มาหุงข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวในหม้อหมดแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พวกเครื่องที่เราเตรียมไป แล้วก็ใส่กุ้งไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สุกพร้อมๆกัน อืม ก่อนจะใส่กุ้งก็เจียวพริกให้มันหอมๆนิดนึงนะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่น้ำเปล่า เอาตามความชอบที่เราชอบเลยนะทุกคน นี่ เครื่องปรุงก็ผงชูรส ซอส รสดี เอ้ยไม่ใช่ผงชูรสใส่ตั้งแต่ใส่พริกแล้ว แล้วก็มีซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว อะไรพวกเนี้ย เนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม นี่กุ้งอันนี้โลละประมาณเกือบสี่ร้อยนะ แต่คือตัวใหญ่มาก ดู เออ อันนี้น่องไก่ที่เหลือจากการขายของมานะคะ ก็เอามากินเลยสิคะ มันตัวใหญ่มากอะ มันคุ้มมากอันเนี้ย คือเราซื้อตัวเล็กๆเศษเหลือทิ้งมันจะเยอะมาก แต่อันนี้คือแทบไม่มีเศษเหลือทิ้งเลยอะ หัวมันก็คือกินได้นะ เออ ดู ยั่วๆค่ะ อืม
ไข่ดาว
เผ็ดมากอะ แล้วก็คืออร่อย ใส่ใบแอบอะไรวะ พูดเลย แอบใส่ใบมะกรูดไปนิดนึงนะคะ ก็คือหอม อืม กลืนน้ำลายละตอนเนี้ย พากไปหิวไปนะทุกคน ดู แล้วก็เอาไข่ดาวมาโปะเลยค่ะ นี่ เป็นไข่ที่ขโมยเขามานะคะ อุ๊ย ยุง
มียุงด้วย
พร้อมกินค่ะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องกลับมาทำด้วยความอยากของเรานะคะ